หลังจากที่หาที่พักที่เดนมาร์กไม่ได้ ลุงกับป้าก็เลยพากันกลับมาบ้านมาเมืองยู แล้วมีวันอาทิตย์อีกวันนึงที่ยังหยุดตรงกัน นานๆจะหยุดตรงกันสักทีก็เลยชวนกันไปหาเลาะเมืองใกล้ๆกันดีไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยไปทาง เมืองลีดเชอปิงจ้ะ เพราะว่าเมืองนี้ มันอยู่ติดทะเลสาบ Vänern เป็นทะเลสาบที่ใหญ่อันดับหนึ่งของสวีเดนเลยแหละ แล้วตรง นี้ก็เป็นแคมปิ้งหนึ่งจ้ะ แคมปิ้งหนึ่งของเมืองลีดเชอปิงนี่แหละ ตรงนี้จะเป็นที่กว้างมาก หน้าร้อนนี่ก็จะคึกคักไปด้วยรถบ้านจ้ะ คนมาจากจังหวัดไหน จังหวัดไหนเขาก็มาหาแคมปิ้งกันนะเนาะ พักผ่อนเป็นช่วงฤดูพักร้อนของคนสวีเดน ฤดูพักร้อนของสวีเดนก็จะมีกี่อาทิตย์ล่ะ จากอาทิตย์ที่ 25 ถึงอาทิตย์ที่ 33 มันจะเป็นช่วง ฤดูพักร้อน ตอนนี้เราก็ขับรถเข้าไปในลีเชอปิงแคมปิ้งจ้ะ มันอยู่ติดทะเลสาบเลยวิวดีมาก แต่ เราเข้าไปข้างในไม่ได้ อยากเข้าไปดูอยู่ว่าตรงทะเลเขาเป็นยังไง เป็นหน้าตายังไง น่าเล่นน้ำไหม แต่ว่าถ้าเข้าไปมันก็ต้องมีแลกบัตร แล้วเขาก็ต้องถามว่าเราเข้ามาทำอะไรอะไรเงี้ย ถ้าจะเข้ามาเที่ยวเฉยๆก็ไม่น่าจะได้จ้ะ ก็เลย วนรถกลับ ตรงนี้ก็รถบ้านเต็มเลย ส่วนใหญ่จะเป็นรถบ้านที่แบบว่าใช้รถลากเอานะจ๊ะ ที่เป็นแบบเป็นรถบัสเลยในคอ อาจจะอยู่ตรงมุมอื่น มุมนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกัน เป็นรถที่ต้องใช้รถลาก พอเราเข้าไปข้างในไม่ได้ อ้าว เราก็ไปต่อ ไปต่อ ไปดูน้ำ ไปดูเรือกันดีกว่าเรา ไปตรง อีกเมืองนึง เราจะไปดูเรือกันที่เมืองแลกเคอร์จ้ะ มันมีพระราชวังเก่าด้วยตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า เรือที่วิ่งอยู่ในทะเลสาบ บางทีเขาก็จะมีเสาให้แบบนี้จ้ะ เสาข้างหนึ่งสีเขียว อีกข้างหนึ่งเป็นสีแดง ให้ขับเข้ามาในระหว่างกลางสีเขียวกับสีแดงนี่จ้ะ เพราะถ้าออกไปนอกเส้นสีแดงนั่นอาจจะ ไปชนก้อนหินหรือไปเกยตื้นได้ เหมือนตรงนี้ ตรงนี้ใกล้ๆนี่ก็จะมีสีเขียวกับสีแดงจ้ะ ให้ขับไประหว่างกลางนั่น สีเขียวนี่คือฝั่งลึกจ้ะ สีแดงนี่คืออาจจะมีก้อนหินมี เป็นน้ำตื้นนะจ๊ะ เรืออาจจะมีปัญหาได้ เขาก็เลยให้ขับไปประมาณทางนั้น เรือลำนี้เขาก็จะเข้ามาในฝั่งแล้วจ้ะ แล้วก็ไปเที่ยวไปเรื่อยๆ เหมือนรถบ้านจ้ะ เหมือนรถบ้านแต่ว่านอนในเรือ กินในเรือนอนในเรือ แล้วก็บางเรือบางคันก็บางลำก็อาจจะมีไอ้นี่มาด้วย มีรถจักรยาน
Sån skulle jag kunna tänka mig.
ไว้ขี่บนบก
Ja. En sån storlek.
สวย สู
Man kan åka upp lite mer.
ลำเบลอเลยจ้ะลำนี้พี่วันอยากได้ลำใหญ่ๆแบบนี้เราบอกไม่เอาดอกลำแค่ที่เรามีก็พอละบ้านหลังนู้นอยู่บนเขา ขยายได้อีกไหมนู่นนะโอ้อยู่บนเขามองลงมาคือจะสวยเนาะแต่ว่าเวลาลมแรงๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะตั้งอยู่บนเหมือนตั้งอยู่บนโขดหินเลยอะมีแต่บ้านหลังสวยๆจ้ะที่อยู่บนเขาแบบนี้ ฝั่งนี้ก็มีเยอะเลยจ้ะบ้านที่อยู่บนเขา วิวนี่วิวหลักล้าน <laughs> วิวหลักล้านได้มองวิวสวยๆเวลาพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านี่คงจะสวยน่าดู ฝั่งนี้อยู่ฝั่งหันหน้าไปทางตะวันออกพอดี สวยมากเลยจ้ะเอาตะโกนเข้าไปหลังจากดูเรือดูท่าน้ำเสร็จแล้วก็จะไปต่อจ้า ตรงนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างดีแหละวันนี้ นึกว่าฝนจะตกไม่ตกจ้ะ ก็โอเคอยู่ ยังใช้ได้ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือน้อยๆ มุมหนึ่ง เป็นที่ตกปลา เป็นที่ซื้อขายปลา มีร้านอาหารอยู่นิดหน่อยจ้ะ คนมาเที่ยวไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเงียบสงบดีอยู่จ้ะ ตอนแรกเรานึกว่าจอดรถฟรี พอตอนจะกลับถึงเห็นว่ามันก็ไม่ได้ฟรี มันมีป้ายเขียนบอกอยู่จ้ะว่าเสียค่าจอดอยู่ แต่เราจะไปเที่ยวที่อื่นต่อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ